แล้วก็แนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหา มองหาเกี่ยวกับชุดแต่งงาน มองหาเกี่ยวกับการถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ต้องตัดสินใจยากเนาะ ถ้าคุณคิดว่าไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งเลือกชุด หรือว่าอยากจะเสกออกมาให้ทุกอย่างมัน perfect ก็คือแนะนำเป็นที่นี่เลย
ครับที่เดียวจบเลยเนาะ
ค่ะ ที่เดียวจบ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ผมเอ็มครับ
ปุ้ยนะคะ
ครับมาจากจังหวัดปทุมธานีครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มารับชุดนะคะ เราใช้บริการตั้งแต่ ถ่ายพรีเวดดิ้งชุดแต่งชุดหมั้นเกือบครบวงจรเลยค่ะ กับทางฟินาเล่แล้วก็ตอนถ่ายพรีเวดดิ้งเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับช่างภาพเป็นกันเองครับ <chuckles>
ใช่ค่ะ ได้ภาพที่สวยมากเลือกไม่ถูกเลย
ใช่
ได้ไปเกือบร้อยรูปอะค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนแรกมาลองชุดก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ทีนี้เราตัดสินใจตัดชุดกับที่นี่
อือฮึ
มันมันเหมือนเป็นชุดของเราเนาะ
ครับผม
ใส่แล้วมันสวยมาก แล้วก็ประทับใจมากในเรื่องของชุดทั้งชุดไทย แล้วก็
อืม
ชุดอ่าราตรี
ครับผม
สวยสวยทุกชุด เจ้าบ่าวก็หล่อค่ะ แล้วก็ ขอขอบคุณทีมงานค่ะ ประทับใจมากพี่ปาทุกคนทีมงานเป็นกันเองมาก แนะนำจนเราได้ออกมาแบบ perfect ค่ะ ส่วนแพ็กเกจที่เราเลือกก็คือ ถือว่าคุ้มมากค่ะ กับกับกับสิ่งที่เราได้มา
ครับ
มัน เรา ไม่ต้องแบบมานั่งคิดว่าเอ้ยเราจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ไหน เราจะไปเลือกชุดที่ไหนค่ะ แพ็กเกจนี้คือมันครอบคลุมอยู่แล้ว จน วันแรกที่ตัดสินใจเลือกจนวันสุดท้ายที่มารับชุดค่ะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย แล้วก็ สิ่งที่ประทับใจที่สุดเกี่ยวกับฟินาเล่คือเราไม่ต้องซีเรียสว่าเราจะไม่ได้ชุดที่
อืม
ไม่สวย <laughs> คือเราก็มั่นใจกับทีมงานเขาอยู่แล้ว มั่นใจกับคนที่ออกแบบชุดอยู่แล้วค่ะ ประทับใจมากๆคือเรื่องของชุดนะคะ